สวัสดีค่ะ พบกับโบสาวบ้านสวนในพรรณไม้สไตล์ b bow ค่ะ คลิปนี้โบจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการขยายพันธุ์พรมญี่ปุ่นนะคะ นี่คือต้นพรมญี่ปุ่นที่โบปลูกใส่กระถางไว้ค่ะ เขาก็เริ่มจะแตกไหลแล้วนะคะ ซึ่งไหลขนาดนี้ก็สามารถจะตัดแยกออกไป ปลูกได้อีกนะคะ ซึ่งต้นนี้ก็ได้อยู่ประมาณสองไหลนะคะ เดี๋ยวโบจะตัดไหลอันนี้นะคะ มาปลูกให้เพื่อนๆดูกันนะคะ นี่ค่ะ โบก็จะตัดเลยนะคะ เว้นตรงระยะก้าน สักประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ อ่า แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งโบก็จะตัดนะคะ ต้นนี้เอาแค่สอง สองไหลนะคะ เพราะว่า อันเล็กก็จะเก็บไว้ให้เขาโตกว่านี้นะคะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ ไหลนี้ก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ สองไหลนี้ให้เขาโตกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาขยายพันธุ์ต่อค่ะ หลังจากนั้นก็เตรียมกระถางนะคะ ซึ่งโบเตอร์จะใช้กระถางสามนิ้วนะคะ หรือว่าประมาณสองนิ้วค่ะ เราก็ใส่กับมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็โบจะใส่ดินที่โบผสมไว้แล้วสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อเป็น ปุ๋ยรองหน้านะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้นะคะนำนะคะ เพื่อให้เป็นเป็นหลุมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จึงจะใช้ต้น ก้านของพรมญี่ปุ่นเนี่ยใส่ลงไปนะคะ ป้องกันการช้ำด้วยนะคะ เพราะว่ากิ่งเขาจะอวบน้ำสักนิดนะคะ จากนั้นก็จัดทรงแต่งใบนะคะ บิดให้ดีแล้วก็กดตรงข้าง ล่างนะคะ สักนิดหนึ่งให้เขาอยู่ทรงนะคะ ได้ประมาณแบบนี้นะคะ กระถางขนาดสามนิ้วนี้นะคะ ถ้ารากของต้นพรมญี่ปุ่นเดินดีแล้วนะคะ โบก็จะส่งขายอยู่ที่ต้น ห้าสิบ บาทนะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนสีอะไรเราก็จะแยกให้อีกต่างหากนะคะ ซึ่งก็ไม่รวมค่าส่งนะคะ นี่ก็เป็นกระถางที่เรานำมาเพาะชำกันค่ะ และในถาดนี้ก็คือที่โบเพาะชำแล้วก็มีรากเดินแล้วนะคะ ไหลเขาก็เริ่มที่จะแตกออกมาเยอะแล้วนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ไหลของเขาก็เริ่มจะตัดได้แล้วนะคะ ไหลตัวนี้ตัดได้นะคะ ปลูกเพาะชำได้อีกกระถางหนึ่งนะคะ ก็เริ่มจะมีดอกแล้วค่ะ ถ้าไม่ต้องการตัดไหลนะคะ ก็ใส่กระถางแขวนค่ะ เพื่อให้เขาห้อยระยะก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ แต่ว่าโบก็จะตัดแล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยค่ะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ก็เริ่มเห็นไหมคะ ไหลเขาก็เริ่มแตกออกมาแล้วนะคะ ในถาดนี้ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ ที่โบชำไว้ก็งอกรากงอกไหลได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวโบจะเปลี่ยนจากกระถางเล็กไปลงกระถางใหญ่นะคะ แล้วก็จะเอากระถางเล็กอันนี้ไปเพาะชำต่อนะคะ ซึ่งก็สามารถเพาะได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาก็จะแตกไหลออกมาอยู่ตลอดค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีดอกแล้วนะคะ ที่จริงก็เปลี่ยนกระถางได้แล้ว เดี๋ยวโบจะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ ดอกเป็นสีชมพูสวยเลยค่ะ ในกระถางนี้ก็คือเป็นกระถางใหญ่อยู่นะ เห็นไหมคะ ก็เริ่มแตกเป็นกอเป็นพุ่มสวยเลยค่ะ ทำเป็นไม้แขวนก็สวยนะ เวลาเขาห้อยระยะแล้วมีดอกจะสวยมากนะคะ แต่เดี๋ยวตัวนี้โบก็จะตัดไหลตัวนี้ไปชำต่อค่ะ ชำไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เริ่มจะมีดอกแล้วค่ะ ออกดอกเยอะๆจะดูสวยมากนะคะ สำหรับกระถางนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะใส่ต้นที่มีดอกแล้วนะคะ หากเราเปลี่ยนกระถางแล้วก็สามารถนำไปวางโชว์ในที่ต่างๆได้สวยๆเลยค่ะ ดอกพรมญี่ปุ่นก็จะมีอยู่หลายสีนะคะ ชอบสีไหนก็หามาปลูกได้เลยค่ะ อย่างเช่นต้นนี้ก็เป็นสีชมพูนะคะ โบจะปลูกไว้หลายกระถางอยู่นะคะ มีทั้งแบบแขวนแล้วก็แบบกระถางนะคะ แต่ส่วนมากเวลาปลูกส่งลูกค้าก็จะส่งแบบกระถางเล็กนี่แหละค่ะ นี่เป็นดอกสีชมพูสวยนะคะ ไหลก็เริ่มแตกเยอะแล้วค่ะ เราก็สามารถตัดไปขยายพันธุ์ได้อีกนะคะ ส่วนที่เหลือโบก็จะใส่กระถางไว้เพื่อใช้ตั้งโชว์แบบสวยๆกันนะคะ พรมญี่ปุ่นก็เป็นไม้ที่ชอบน้ำนะคะ เป็นไม้อวบน้ำนะคะ ก็ใช้ดินหรือว่าขุยมะพร้าวนะคะ เป็นตัวเก็บความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถตกแต่งปากกระถางให้สวยๆนะคะ แล้วก็ไปวางโชว์นะคะ รับรองค่ะ เวลาออกดอกเยอะๆจะดูสวยงามมากทีเดียวค่ะ สำหรับพรมญี่ปุ่นนะคะ และนี่ก็คือพรมญี่ปุ่นนะคะ ที่โบได้ทำการตัดไหลมาขยายพันธุ์ทั้งหมดนะคะ ซึ่งโบก็จะใส่ในกระถางสามนิ้วไว้นะคะ เพื่อให้น้องก็งอกรากนะคะ แล้วก็นำทั้งหมดนะคะลงมาวางในถาดนะคะ ซึ่งโบก็จะใส่น้ำไว้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องวางในถาดรองน้ำก็ได้นะคะ แต่ว่าโบจะใส่ไว้เพราะบางทีเวลาโบไม่ไม่มีเวลานะคะ ก็เลยจะได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงน้องเขามากนะคะ เพราะว่าเราใส่ไว้ในกระถางที่มีน้ำอยู่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำให้น้องเนี่ยก็คือมีความชุ่มชื้นตลอดเวลา แล้วก็ทำให้ต้นเนี่ยดูแข็งแรงนะคะ อวบแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ซึ่งต้นพันธุ์ที่โบทำไว้จำหน่ายก็จะแยกสีแยกถาดไว้ชัดเจนนะคะ เพราะเวลาลูกค้าสั่งเราก็จะได้ส่งถูกนะคะ เพราะว่าบางทีมันจะไม่มีดอกนะคะ ซึ่งอันนี้โบก็จะใส่กระเช้าไว้นะคะ บางลูกค้าบางคนเขาก็จะยกหลายสีนะคะ ก็ใส่กระเช้าไปนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวที่โบปักชำไว้หรือว่าเพาะไว้แล้วมันงอกรากเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่นะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์พรมญี่ปุ่นแบบง่ายๆนะคะ ไม้พุ่มเล็กที่มีดอกสวย จะมอบเป็นของขวัญหรือจัดใส่กระเช้าโชว์สวยๆก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ